คุณลูกค้ารับอะไรดีครับ
นี่แกทำอะไรของแกอะคะนี่แกมองกางเกงในฉันใช่ไหม แกนี่มันเป็นคนยังไงอะคะ ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะพนักงานคนนี้มันแอบมองกางเกงในฉันนะคะ แกนี่มันเลวจริงๆเลยนะ
ผมแค่ทำของลงคุณเข้าใจผมผิดแล้วครับ
นี่แกยังจะกล้าโกหกอีกเหรอแกคิดว่าฉันไม่เห็นยังไงอะคะ ทำไมร้านนี้ถึงมีพนักงานลามกแบบนี้เนี่ยฮะ
เปล่าผมไม่ได้ทำ
สงสัยจะต้องแจ้งความเอาผิดแล้วมั้ง เสียอารมณ์แท้ๆคนจะมาทานข้าวอะ
ขอโทษนะครับคือเกิดอะไรขึ้นเหรอครับพนักงานของเราทำอะไรให้คุณไม่พอใจหรือเปล่าครับ
ก็พนักงานร้านคุณนะสิโรคจิตวิตถารจริงๆเลยนะมาแอบมองกางเกงในฉันอะแล้วตะเกียก็ทำแกล้งเป็นเมนูหล่นอะ ร้านคุณนี่มันยังไงทำไมถึงมีพนักงานแบบนี้มาทำงานได้อะคะ
อ๋อ ผมขอโทษครับ รีบขอโทษเขาดิ
ขอโทษครับ
แกนี่เป็นคนยังไงวะฮะ
ไม่รู้แหละยังไงฉันจะแจ้งความมาผิดให้ได้เลยอะแล้วฉันจะโพสต์ลงโซเชียลเลยนะ ให้ร้านเนี้ยไม่มีที่ยืนในสังคมนี่คอยดูเลย
งั้นเอางี้ไหมครับถ้าลูกค้าไม่พอใจเนี่ยเชิญด้านในไปดูกล้องวงจรปิดได้เลยครับ ถ้าเกิดว่าพนักงานของเราทำจริงๆเนี่ยเรายินดีที่จะใช้ค่าเสียหายทั้งหมดเลยครับ
ใช่ครับใช่ครับผมบริสุทธิ์ใจจริงๆครับ
เอ่อ กล้องเหรอคะ งั้นไม่เป็นไรดีกว่าค่ะถ้ามีกล้องแล้วอ่ะฉันก็สบายใจหน่อย งั้นเอางี้ดีกว่าค่ะสั่งอาหารเลยดีกว่าฉันหิวข้าวแล้ว
โอเคครับ งั้นเราจะให้พนักงานของเราเนี่ยดูแลคุณอย่างสุดความสามารถเลยนะครับ ดูแลเขาด้วยล่ะ
ครับ
ไม่เอาแล้วเมนูเมนูเนี่ยเสียเวลาฉันมัดเลยฉันสั่งเองดีกว่าเอาน้ำพริกกะปิปลาทูผักสดแล้วก็ ผัดพริกแกงหมูเมนูปลาทูชูฉี่อะ
ฮะ คุณลูกค้าปวดฉี่เหรอครับ
อะไรของแกเองนะเนี่ยฉันบอกว่าปลาทูชูฉี่นี่นอกจากจะพูดไม่ชัดแล้วเนี่ยยังฟังไม่ได้สับจับไปกระเดียดอีกนะแกเนี่ย
ฉันจัดการเอง เอ่อผมขอทวนเมนูนะครับ มีน้ำพริกกะปิปลาทูปลาทูฉู่ฉี่แล้วก็ผัดพริกแกงหมูสามอย่างนะครับ
ค่ะ อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะคะถ้าคุณมารับออเดอร์ตั้งแต่แรกเนี่ยก็น่าจะประหยัดเวลาขึ้นไปตั้งเยอะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาเปลืองน้ำลายพูดกับคนโง่ๆแบบเนี้ย
อ่าต้องขอโทษจริงๆนะครับลูกค้าพอดีว่าพนักงานของเรานะครับ มีปัญหาในด้านการสื่อสารเล็กน้อยนะครับ รอสักครู่นะครับ
อี ทำไมเล็บแกถึงดำขนาดนี้เนี่ยคะน้ำแมสแกก็ไม่ใส่อะถ้าน้ำลายแกตกใส่อาหารฉันไปเนี่ยแกจะทำยังไงแกรู้ไหมว่าเดี๋ยวนี้เชื้อโรคมันเยอะแยะขนาดไหนอะถ้าฉันป่วยขึ้นมาเนี่ยแกจะมีปัญญารับผิดชอบฉันไหม
เออขอโทษครับแต่พอดีมือผมผมล้างแอลกอฮอล์มาแล้วนะครับและอีกอย่างอ่ะคือผมยังไม่ได้เปิดปากเลยนะครับ
นี่แกทำงานบริการยังไงอะฮะถึงกล้าเถียงลูกค้าขนาดนี้พูดก็ไม่ชัดอะแล้วเนี่ยยังจะขยันเถียงคำตกฟากอีกนะแกเนี่ยผู้จัดการแกอยู่ไหนไปเรียกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ไปเรียกมาสิ
ครับครับ
เกิดอะไรขึ้นคะ ถ้าอาหารสกปรกอ่ะเดี๋ยวทางร้านจะเปลี่ยนใหม่ให้ยกชุดเลยนะคะ ต่อไปอ่ะทางร้านจะปรับปรุงมาตรฐานความสะอาดให้สูงขึ้นค่ะจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก
ถ้าอย่างนั้นก็ดีค่ะงั้นฉันขอเปลี่ยนใหม่ยกชุดนี้เลยนะคะหวังว่าคุณคงจะเข้าใจอ่ะ เดี๋ยวนี้ใครๆเขารักสุขภาพกันทั้งนั้นอ่ะ
ได้ค่ะ เอาไปเปลี่ยนให้ลูกค้า
คิดเงินหน่อยค่ะ
ได้ครับทั้งหมดก็
ไม่ต้องอ่ะ นี่เอาไปแล้วก็ไม่ต้องทอนนะถือว่าฉันให้ทิปแกเนี่ย ไปเรียนภาษาแล้วก็ ไปรักษาตัวให้มันสะอาดอ่ะ
ขอบคุณครับ
นี่ แกคิดว่าฉันให้ทิปแกแล้วจะหมายความว่าฉันใจดีนะ ฉันแค่สมเพชแกเฉยๆอะ และอีกอย่างนะอย่ามาโดนตัวฉันสกปรก ลงไปสิ
เฮ้ยโท มึงแอบมาอู้กินข้าวในเวลางานได้ยังไงวะอยากโดนฟ้องหรือยังไง
พอดี ผมปวดท้องนิดหน่อยครับตอนเช้าผมไม่ได้กินข้าวมาผมขอเวลากินข้าวสักสามนาทีได้ไหมครับ
มึงนี่ขยันหาแต่เรื่องจริงๆนะ รีบๆกินแล้วก็ไปแล้ว
ครับ
เฮ้ยโท นี่มันข้าวเหลือจากลูกค้านี่หว่า แกกินเข้าไปได้ยังไงวะ พนักงานเขาไม่กินของเหลือจากลูกค้านะเว้ยและนี่ก็ของเหลือด้วย แกนี่สกปรกจริงๆเลย
เออพอดีผมเห็นมันเหลือครับ แต่ทิ้งก็เสียดาย กินแบบนี้ก็ประหยัดดีครับ
แกนี่ไม่เข้าใจอะไรเลยจริงๆนะเว้ย บอกให้เอาไปทิ้งก็ไปทิ้ง
ผมไม่เป็นไรครับไม่รังเกียจ ผมอยู่บนดอยผมกินอย่างพอเพียงแค่นี้ผมกินได้ครับ
ฟังไม่รู้เรื่องหรือยังไงวะบอกให้เอาไปทิ้งไง ล้างปากให้สะอาดแล้วไปทำงานได้แล้ว
ครับครับ
อ้าวเฮ้ยโท โอ้ เลิกงานพอดีเลยว่ะ ไปฉลองสักหน่อยไหมวะเงินเดือนออกพอดีเลย
ไม่ครับ ผมไม่ชอบเที่ยวกลางคืน
มึงนี่รู้จักแสงสีเสียงบ้างหรือเปล่าเนี่ย คนอย่างมึงนี่คงจะรู้จักแต่เหล้าต้มขาโถข้าวแช่นั่นแหละ เผลอๆเนี่ย เหล้าขาวคอก่อสร้างได้บ้างมึงอ่ะ
ไม่ใช่หรอกครับ ความเป็นจริงแล้วคือ ผมต้องเอาเงินไปใช้อย่างอื่นนะ แล้วก็อีกอย่างอ่ะผมต้องส่งให้กับพ่อแม่ด้วย ผมกลัวว่ามันไม่พอใช้อ่ะ
โถ่เอ้ยไอ้หนุ่มชาวดอย มึงนี่เกิดมาใช้ชีวิตไม่คุ้มเลยนะ ไปไปจะไปไหนก็ไปไปรีบๆรวยนะมึงอ่ะ
ขอบคุณครับงั้นขอไปทำงานก่อนนะ
คุณนุ่มครับ เดี๋ยวจะได้สิ้นเดือนเนี่ย ผมจะมาจัดการร้านต่อเนอะ ขอบคุณจันนักนะครับที่ขายกิจการนี้ให้ผมอะ ส่วนเรื่องสตางค์อะ ผมชื่อเลขาผมจัดการให้แล้วกัน คุณนุ่มไม่ต้องเป็นห่วงเนอะ
เจ้า ส่วนเรื่องร้านอ่ะเดี๋ยวฉันทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะไม่ต้องเป็นห่วงเลย
จะได้ผมขอตัวก่อนนะครับ
คุณอุ้มครับ คุณอุ้มจะขายร้านจริงๆเหรอครับ
ฉันก็ไม่ได้อยากขายหรอกนะ แต่นายก็เห็นอะว่าหลายเดือนที่ผ่านมาเราขาดทุนขนาดไหน เดี๋ยวเดือนหน้านายต้องหางานทำใหม่ได้แล้วนะ ลูกค้าเข้าอ่ะไปรับลูกค้าก่อน
ได้ครับ เชิญนั่งเลยครับ สวัสดีครับลูกค้า ไม่ได้มาทานนานเลยนะครับ
อืมก็อย่างว่าแหละพอดีที่บริษัทฉันอะเขาปลดพนักงานออกฉันเองก็เลยแย่น่ะกว่าจะตั้งตัวได้ฉันเองก็แทบแย่ เออ ว่าแต่ ไอพนักงานเด็กดอยคนนั้นไปไหนแล้วล่ะ
อ๋อ ลาออกไปหลายปีแล้วล่ะครับ
ก็ดี จะได้มีแต่คนพูดรู้เรื่อง
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า เอ้า
ผมโทรไง คุณอุ้มสบายดีไหม
อะไรเนี่ยแต่งตัวมาซะหล่อจำไม่ได้เลย ไป ไปนั่งก่อน คิดไงเนี่ยมาถึงที่นี่นึกว่าลืมไปแล้ว
พอดีจะไปลงทุนที่เมืองนอกอ่ะ ก็เลย คิดจะมาหาซะหน่อย
อ๋อ งั้นอยากกินอะไรอ่ะเดี๋ยวฉันเลี้ยงเองนะ แชมป์มานี่หน่อย
ครับ เฮ้ยโท หล่อขึ้นนะเนี่ยจำแทบไม่ได้เลยว่ะไปทำอะไรมาเนี่ย
ก็ ทำงานเล็กๆน้อยๆอ่ะ
เออ โทรศัพท์ฉันเข้าอ่ะเดี๋ยวโทรอยากกินอะไรอ่ะสั่งให้เต็มที่เลยนะเดี๋ยวฉันไปคุยธุระก่อน
เดี๋ยวไปเอาเมนูมาให้นะเว้ย
แหมเดี๋ยวนี้เด็กเสิร์ฟกลายไปเป็นบ่อยตามบาร์แล้วเหรอ วางมาดเป็นคางคกขึ้นวอเลยนะแก แต่ก็ แต่งตัวก็ดูดีนะ แต่ว่าคนไม่ได้เรื่องเลย อย่างมากก็คงเป็นได้แค่พนักงานต้อนรับในโรงแรมอะ
คุณโท ทำไมคุณลงมาด้วยตัวเองล่ะ อ๋อ ร้านนี้ใช่ไหม ผมติดต่อซื้อกับเจ้าของร้านมาแล้วอ่ะ คุณไม่ต้องเป็นห่วงนะ เดี๋ยวผมทำรายงานไปให้ เฮ้ย อีกสามชั่วโมงครึ่งจะออกแล้วอ่ะ เรารีบไปกันเถอะ
เมื่อกี้คุณว่าอะไรนะ คุณซื้อที่นี่เหรอ ทำไมคุณไม่บอกผมอ่ะ
ใช่ครับ มีอะไรหรือเปล่า คุณไม่ถูกใจเหรอ ผมยกเลิกให้ได้นะ
ไม่มีอะไรหรอก แต่พาฉันไปหาคุณอุ้มหน่อย
เชิญครับ เชิญเชิญ
เฮ้ย เมนูได้แล้วครับ
อาหารเนี้ย ผมไม่กินแล้ว โยกให้ผู้หญิงคนนั้นเถอะ ส่วนเขาอยากจะกินอะไรอ่ะแล้วค่อยมาเอาเงินที่ผม
ได้ครับ เมนูครับ
มันเป็นอย่างนี้ไปได้ยังไงอะทำไมถึงกลายเป็นคนรวยได้อะ ฉันไม่เชื่อ
เอ้าโทร คุณเฟิร์ส เอ่อ มาได้ยังไงคะ
ผมรู้แล้วนะครับ ว่าคุณอ่ะ กำลังจะขายที่นี่ ปกติอ่ะผมไม่ได้ลงมาดูเอง ส่วนมากอ่ะผมใช้เฟิร์สดูแทนถ้าเขาไม่บอกอ่ะผมไม่รู้นะ บังเอิญจริงๆเลยนะครับ
งั้นแสดงว่า โทจะเป็นคนซื้อกิจการเหรอคะ
ใช่ครับ คือคุณโทเนี่ยเขาเป็นเจ้านายของผมเองครับ
อ๋อ งั้นก็เรียกโทอย่างเดียวไม่ได้แล้วสิคะ ต้องเรียกคุณโท ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ซื้อกิจการต่อจากฉันน่ะ ฉันเองก็จะได้สบายใจด้วย ที่มีคนดีๆมารับกิจการต่อ
ที่ผมมาหา ผมคงต้องบอกว่า เพราะผมคิดว่ากิจกรรมเนี้ย ผมคงไม่มีความสามารถพอที่จะดูแลต่อไปแล้ว
คุณโท งั้นหมายความว่าสัญญาซื้อขายทั้งหมดอะคุณจะยกเลิกเหรอ
ใช่
เออคุณอุ้มครับ ดีลที่เราดีลกันไว้อะ ผมก็ต้องขอยกเลิกก่อนนะครับคุณอุ้ม ขอโทษด้วยครับ
ก่อนที่คุณจะทำอะไรอ่ะ คุณก็บอกฉันก่อนนะ หวังว่าปัญหานี้คงไม่เกิดขึ้นอีกนะ
ครับ ขอโทษครับ
ผมขอตัวก่อนนะครับแต่ก็ ขอบคุณคุณอุ้มมากๆนะครับ ที่ครั้งหนึ่งเคยให้ผมได้มาทำงานที่นี่ขอบคุณนะครับ
เออเดี๋ยวก่อนสิคะเออ เออ
อุ๊บ คุณอุ้มคุณอุ้มไหวไหมครับเนี่ย
ไม่เป็นไร
หรือว่าไอ้โทจะ
เขาแค่ ยกเลิกที่จะซื้อกิจการของเราอะ
ไอ้นี่ได้ดีหน่อยทำเป็นวัวลืมตีนมันนี่เก๊กจริงๆนะครับผมจะใส่หน้ามันสักที คุณอุ้มครับมันฝากนี่ไหมคุณอุ้มอะครับ มันกล้าดียังไงวะโถ่ย
คุณอุ้ม ผมยกเลิกเพราะคนที่เหมาะสมในการดูแลร้านนี้คือคุณ เงินนี้ ผมขอช่วยเหลือคุณ หมุนธุรกิจนะครับ บุญคุณที่คุณอุ้ม ให้ผมทำงานและช่วยผม ผมไม่มีวันลืม คุณอุ้มครับ ผมขอลาออกนะครับ พอดีอยากกลับบ้านไปทำงานกับครอบครัวครับ
คิดดีแล้วเหรอโท
ครับ
งั้น ฉันขอให้นายสำเร็จกันแล้วกันนะ คนขยันขยันแบบนายอ่ะ ไม่ว่าจะทำอะไรก็เจริญอยู่แล้ว ฉันขออวยพรให้ นายสำเร็จลุล่วงด้วยดีนะ
ครับ
ถือว่าฉันช่วยธุรกิจใหม่ของนาย สู้ๆนะ
ขอบคุณมากครับคุณอุ้ม วันนี้ ผมได้ดีแล้ว ผมขอบขอบคุณ คุณอุ้มมากนะครับ
อะไรเหรอครับ